มาแล้วครับ
โอ้มันไหนกันนะ
สั้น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  ลูกออกให้แน่
โอ้แม่เป้งก็มี
แม่หอดแม่ปิ้ง
เอาเยี่ยมแม่เป้งอย่าพาไปขั้นเด้อ
ว่า
ที่ก่อนก่อน
เฮ็ดหยังกินครับนี่
ก้อย
ก้อย
ทอด
ก้อยกับ
ก้อย
ก้อยปลาสลิดครับพี่น้อง ก้อยปลาสลิดครับพี่น้องอันนี้ อันนี้เขาฟักแล้ว ฟักเนื้อปลาสลิดแล้วอันนี้ขาวๆนี่มันเกลือ
เกลือ
เกลืออีกหน่อยประเทศนี้เขาสิเฮ็ดหยังครับ
หาหาหมดแดงก่อน
ใส่มดแดงนะครับก้อยปลาสลิดใส่มดแดงครับ
ถ้าว่าได้
หาหมดแดงกันครับ พูนหั่งเขาครับผุนสูงๆผุน
เอาสองห้างนี่ดอก
โอ้ยมันก็
มดแดงครับแล้วก็มีหอดแม่เปียงนี่นี่
เอาขึ้นหน่อยแฮะ
มันหน่อยโพด
มันหน่อยก็ยังว่า
เราใส่อีกจักหน่อย นี่ครับมดแดง
นี่เราไม่ได้กินก้อยปลา โอ้ยแต่แม่
พลิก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 เอาด้วย
ยังหน่อยอยู่ครับพี่น้อง พริกไว้เล็กน้อยครับ ไอ้มดแดงมันเหี่ยวใส่ยังอีสมดีครับ นี่ยังครับ
ขั้นน้ำ
ขั้นน้ำ
อืมแต่มีต้มใส่ต้มเนี่ย
บีบางหน้าใส่แล้วเขาก็คั่นน้ำออกครับ
อืม หมดแดงบ่พ่อ
มดแดงบ่ นี่ครับคั่นแล้ว
ว้าว กินหลายๆพ่อ
เอาปั่นแล้วเขาก็สิปรุงเครื่องแล้วก็จะไปคั่วครับบ่แม่นกินดิบเดะนี่ สิคั่วอยู่ครับ ใส่หยังแหน่ครับนี่นี่นี่
พอคั่วบักพริกชูรส
แล้วก็พริกชูรสครับ
น้ำปลานิดๆก่อนเดี๋ยวจะอาจจะเค็ม
น้ำปลาน้อย
เพราะคั่นเกลือแล้ว เกลือ
นี่ครับ คนเรียบร้อยแล้วครับมื้อนี้ครับพี่น้องบีบแต่แซ่บหอมๆนะหอมกว่าคั่วครับ ชิมครับชิม อืม
บ่ขาด
นวดเลยครับพอดี เดี๋ยวให้ติดขวดครับนี่ อันนี้มันดิบอยู่ครับเดี๋ยวติดขวดอยู่ครับ แซ่บแล้วครับเผ็ดดีป่ะ เนาะ คิดว่าไงนวด
นิดหน่อย
เดี๋ยวเปรี้ยวหน่อยครับ นี่ครับ ที่ขวครับ สูตรขวนี้หยอดน้ำเล็กน้อยนะครับ ขัวไฟแบบใดครับ
กลาง
ไฟกลางเนาะ
แห้งไหนมันสิเปื่อย
อย่างไรมันเปื่อยครับไฟกลาง อืม หอมแล้วครับ ใส่พริกดีพร้อม
อืม พริกว่าได้ป่นเนี่ยพริกตำ
ไปเรื่อยครับ
แล้วเขียวดี
อันนี้สลัดเนี่ยก็เพี้ยวนี่
สุดยอดเลยครับเออ
สุดยอดเลยเนาะ
ผักเคียง
ผักเคียงครับครับ
หนุ่มฟ้า
เรียนฟ้าครับ ใกล้สุกแล้วครับเริ่มสุกแล้ว
ลวกซื่อๆดอก ถ้าคั่วแห้งแล้วมันสิเปื่อย
เอาพอพอดีเนาะ
<laughs> อืม ว่าขาพยาธิ
ครับขาพยาธินะครับกินสุกนะครับพี่น้องเฮ็ด ยังกินยังเลือกเฮ็ดมันสุกครับ เพราะว่าป้องกันความเสี่ยงพยาธิ
ทั้งโควิด
ครับ เรื่องโควิดนำ
หอมจังวะ
ใกล้สุกไปครับ
เรียบร้อยแล้วมั้ง เป็นเจ้าหาดเลยเนาะ
หอมหอมหอม เรียบร้อยครับ อันนี้ครัวเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ นะครับกินกล้วยปลาด้วยกันครับพี่น้องครับ แบบครัวครับแบบนี้ครับสูตรครัวครับ นี่ครับ ก้อยปลาสลิดครับ นี่ใส่พริกกันหน่อยครับ
อืม
พร้อมเสิร์ฟครับ เดี๋ยวเขาจะไปขวดในซุ่มนึงเนี่ย
ผักแพรว อยู่สวนบ่มี มันรับเบิดแล้ว
เวทหลัง อืมนี่เด้อแก้วคอยเอามาปลูกเมื่อเช้า
ใส่ก้อยปลา
นี่ครับ
ยังมาให้ได้ไปเอาอยู่ยาย
ไม่ใส่ยังไงกิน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 แล้วก้อยปลาก็ได้
ครับ
บ่มีเบิด ก้อยปลากินแล้วมันนั่นนั่นแล้วมันไร
สวัสดีครับ